สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เดี๋ยวมาดูข่าวดีนะคะ จากพระพิฆเนศนะ จะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ หรืออาจจะเป็นข้อความเตือนก็ได้นะ เนาะโอเค คลิปนี้นะคะ มีผลภายในสามเดือนนับจากวันที่คุณเข้ามาดูนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเขาพลังงานของคนวันอังคารนะคะ มาดูซิว่าพระพิฆเนศนะคะ จะบอกข่าวดีอะไรกับคนวันอังคารบ้างนะ ภายในสามเดือนนี้มา ว้าว ไพ่ใบนี้นะคะเอ่อ personal transformation นะคะ สวยทีเดียวนะ สีม่วงนะคะ ไพ่ใบนี้จะเห็นว่าพระพิฆเนศนะคะ อยู่ในจักรวาลที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ มันก็หมายถึงว่า ไพ่ใบนี้เนี่ยจะหมายถึง การเรียนรู้ด้วยนะคะ การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือว่าการเรียนรู้ ทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แบบนี้เป็นต้นเนาะ อืม แล้วอีกในหนึ่งก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานการณ์หรือชีวิตของคุณนะ จะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม ช่วงนี้เนี่ยไพ่ใบนี้อีกในหนึ่งก็จะบอกว่าให้คุณนะมีการฝึกฝนตัวเอง แล้วก็สามารถทำความเข้าใจตัวเองให้ได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียวนะคะ หรืออีกในหนึ่งพระพิฆเนศจะบอกว่าคุณอาจจะมีมีเกณฑ์หรือว่ามีโอกาสได้เรียนรู้โลกกว้างก็ได้นะ หรือเรียนรู้โลกให้มันกว้างขึ้นอะไรแบบนี้ นะคะ เพื่อความประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านะคะเว้ยไม่เห็นไพ่ อืม นะคะ พื้นที่ไม่พอ <laughs> อืม มาเดี๋ยวขอขยายนะคะ ไพ่ใบนี้พระพิฆเนศหมายถึงอะไร นะคะ ท่านจะหมายถึงอะไรได้บ้างนะ มาดูซิ อืม lover นะคะ อืม ไพ่ใบนี้เนี่ย อาจจะหมายถึงพลังงานก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆนะ มีเสน่ห์แล้วก็มีพลังงานมากๆ พร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆได้นะคะ เพื่อความสำเร็จเห็นดวงอาทิตย์ไหมเป็นดวงใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ เป็นช่วงที่คุณมีพลัง พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อีกในหนึ่งนะคะ คุณเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่นะคะ เป็นคู่พรหมลิขิตก็ได้ด้วยนะคะ ใบนี้นะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเจอ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆ แล้วเป็นช่วงที่คุณดึงดูด มีแรงดึงดูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความโชคดีต่างๆนะคะ การงาน การเงินนะคะ หรือไป หรือแม้แต่ความรักก็ตาม คุณจะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดนะ คุณเห็นไหมไพ่ใบนี้จะสอดคล้องกันพระพิฆเนศอยู่นอกจักรวาลนะคะ มันก็จะมีแรงดึงดูดเหมือนกันเลยนะคะ อืม บ่งบอกถึงแรงดึงดูดนะคะ ดึงดูดความโชคดีนะ ดึงดูดความโชคดี ดึงดูดความสำเร็จต่างๆนะคะ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะ มาดูต่อนะคะ แล้วอะไรอีกนะ ไพ่จะบอกถึงอะไรอีก สี่ถ้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน่าย บางคนเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จสักที หรือว่าคุณทำอะไรมามานานมากแล้วอย่างเงี้ยนะคะ แต่แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้บรรลุผลนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน่าย แล้วก็อย่าเอาแต่ใจตัวเอง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ให้เปิดใจ ไพ่ใบนี้มันอาจจะไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ ให้เปิดใจเรียนรู้โลกกว้างนะคะ เรียนรู้สิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เรียนรู้เขาเรียกอะไรโลกกว้างอ่ะ เออ นั่นแหละนะ ความหมายมันจะประมาณนี้นะคะ ให้เปิดใจเรียนรู้สิ่งต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่านั่นแหละคือโอกาสนะ โอกาสที่ดีๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ อืม อ่ะ มาดูต่อนะคะ ไพ่จะบอกอะไรอีก นี่ นะ ไพ่จักรพรรดิมาเลยนะคะ แล้วความมั่งคั่ง ความประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะ จะกลับเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ การเรียนรู้ของคุณเนี่ยจะสร้างประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่ดี อาจจะเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับในเรื่องของการงานด้วยนะคะ เนาะ จะทำให้คุณก้าวหน้าจนถึงระดับสูงที่สุดได้เนี่ย ไพ่เนี่ยเป็นไพ่จักรพรรดิ ไพ่ Emperor นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านบอกนะคะ จะทำให้ชีวิตคุณเติบโตอย่าง อย่างถึงที่สุดได้เลยนะ อืม เพราะฉะนั้นนะ ความสำเร็จอยู่ในมือคุณแล้วนะคะ บางคนน่ะ อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ไพ่นี้เนี่ย มีเกณฑ์ให้คุณเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อืม ได้ในตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งที่สำคัญสำคัญ ตำแหน่งใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือตำแหน่งที่สูงที่สุดแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะมาดูเพิ่มนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามามันมีเครียดแหละนะ มันจะมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่ แต่เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ คุณอาจจะมีความเครียดบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันอาจจะทำให้เรา เอ่อมีความวิตกกังวลใจนะคะ มีความกังวลนอนไม่หลับเครียดอะไรแบบนี้นะคะ แต่รู้ไว้เลย คือจะบอกว่ากว่าที่เราจะขึ้นมายิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย มันก็ต้องใช้ประสบการณ์ในชีวิตของเราค่อนข้างมาก แล้วก็ต้องใช้ทั้งความรู้ความสามารถนะคะ การที่จะขึ้นมาตำแหน่งใหญ่ขนาดนี้แน่นอนและอุปสรรคต่างๆเนี่ยเก้า เก้าดาบเห็นไหม มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน คุณจะหนีไม่พ้นจากตรงนี้หรอกนะคะ แต่ถ้าก้าวพาข้ามผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างไปได้เนี่ย มันก็จะประสบความสำเร็จนะคะ อืม มาดูต่อ ถ้าอยากจะบอกอะไรอีก สี่ดาบ บางครั้งเนี่ยถ้าเราทำอะไรไม่ได้นะคะเราอาจจะต้อง อยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะคะหรือว่ารอดูสถานการณ์นั่นเองนะหรือว่าเราต้องใช้สติให้มากๆนะคะใช้สตินิ่งแล้วก็รอดูสถานการณ์ นะบางทีบางอย่างเนี่ยเราก็อาจจำเป็นจะต้องให้สถานการณ์มันผ่านไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันผ่านไปด้วยตัวของมันเองอะนะคะเออประมาณเนี้ย เนาะแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นหรือว่ามันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นเรื่อยๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างเหตุที่เกิดหรือว่าอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นมาปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลามันอาจจะไม่ได้ถูกตัดสินหรือว่าจะเคลียร์ให้มันจบได้ภายในวันนี้เวลานี้ชั่วโมงนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ด้วยเหมือนกันนะโอเคมาดูต่อนะคะพระพิฆเนศจะบอกอะไรคุณอีก ข่าวดีนะคะ อืม ไพ่ใบนี้ spiritual ใบที่สิบเก้านะคะ spiritual practice นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะเห็นว่า เกี่ยวกับในเรื่องของการ สวดมนต์ นะคะการสวดมนต์ภาวนาเดี๋ยววางก่อนนะ อืมเกี่ยวกับในเรื่องของการสวดมนต์การภาวนาการฝึกฝนด้านพลังจิตแบบนี้เป็นต้นนะคะ แน่นอนแหละนะอย่างที่ ไพ่ใบนี้มันขึ้นมาเมื่อปัญหามันเกิดปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้สตินะเหมือนสี่สี่ดาบเนี่ยนะคะต้องใช้สติใช้สมาธิ ใช้การฝึกฝนในเรื่องของทางด้านจิตเข้ามาช่วย นะ ต้องหมั่นฝึกฝนแล้วก็หมั่นเรียนรู้ จะบอกว่าประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ การทำจิตใจให้สงบหรือการที่คุณมีสมาธิเนี่ยจะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยสติปัญญาของคุณเองนะคะในเรื่องของการงานคุณต้องรู้จักการวางแผนนะพิจารณาไต่ตองให้มันรอบคอบแบบนี้เป็นต้นแล้วการพัฒนานะคะเพื่อให้มัน ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแบบนี้เป็นต้นนะอืม เดี๋ยวมาดูขยายนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีก อืมสิบเหรียญคุณเห็นไหม สิบเหรียญนะคะหมายถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ เมื่อคุณมีการฝึกฝนการพัฒนาแล้วเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าความมั่งคั่งมั่งคั่งอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมมือของคุณนะคะการประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะอย่างที่คุณได้ไพ่ Emperor ขึ้นมานะคะแน่นอนแหละตำแหน่งสูงส่งตำแหน่งใหญ่โตบริษัทขยายใหญ่โตนะคะการเงินย่อมมาแน่นอนนะคะยิ่งจักรพรรดิมาเป็นไพ่ที่ใหญ่มากๆนะยังไงสิบเหรียญแบบนี้เป็นต้นสิบเหรียญความมั่งคั่งทางการเงินก็ต้องมาด้วยนะคะการประสบความสำเร็จแบบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะคะมาเป็นสิบเหรียญความร่ำรวยทางธุรกิจความใหญ่โตนะคะ อืมมาดูต่อนะว่าพระพิฆเนศจะบอกอะไรอีกนะคะ อืมแปดเหรียญเห็นไหมล่ะ เนาะช่วงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่คุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะการเงินค่อนข้างที่จะเฟื่องฟูมากๆเลยนะ เพียงแค่คุณต้องมีสติด้วยแหละนะมีสติ และการฝึกฝนนะคะการฝึกฝน การพัฒนาเนี่ยเป็นจุดหลักเลยนะคะที่คุณจะต้องมีในในเรื่องของการงานหรือว่าเป็นธุรกิจของคุณก็ตามนะคะต้องมีความชำนาญไพ่ Emperor เนี่ยจริงๆจะหมายถึงประสบการณ์ที่มากด้วยนะคะอืมการมีประสบการณ์ที่มากเนาะ มาดูต่อนะคะขอขยาย อืม ไพ่ Devil นะ ไพ่ใบนี้นะหมายถึงความโลภด้วยนะคะอย่าทำอะไรที่มันโลภเกินไป อย่าทำอะไรที่มันเกินตัวเกินไป แล้วก็อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอันนี้คือพระพิฆเนศขึ้นมาเตือนนะคะเอออย่าเห็นเงินเป็นพระเจ้านะคะเงินเยอะจริงแต่ทำธุรกิจที่มันทุกอย่างมันถูกต้องเนี่ยไพ่นี้มันขึ้นมานะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะขึ้นมาเตือนนะขึ้นมาเตือน อย่าทำอะไรที่มันโลภ แม้อีกในหนึ่งก็คือต้องเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยต้องรู้จักเกี่ยวกับในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะเออควบคุมอารมณ์โกรธด้วย ความโลภด้วยแบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่ความขัดแย้งมาเลยเห็นไหมล่ะ ควบคุมอารมณ์โกรธนะคะไม่งั้นจะเกิดความขัดแย้งแน่ๆแล้วมันเป็นอุปปัญหามันเป็นอุปสรรคค่อนข้างที่จะใหญ่ที่ทำให้คุณเกิดความเครียดปัญหาพวกนี้อาจจะทำให้คุณจิตตกไปพักหนึ่งเลยนะคะอืม ทัศนคติไม่ตรงกันเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งแบบนี้เป็นต้นนะคะอืม พอมันเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งปุ๊บงานมันก็ไม่เดินนะมันก็ต้องมาหันมาเคลียร์มาแก้ปัญหาตรงนี้อีกนะคะ มาดูต่อนะ King of Wands เห็นไหม การที่ต้องใช้สติปัญญาเข้ามา แก้ไขปัญหานะคะ King of Wands ก็คือเป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จที่ดีที่สุดในเรื่องของงานอีกใบหนึ่งนะคะ อืม โอเคมาดูต่อว่าพระพิฆเนศจะบอกข่าวดีอะไรกับคนวันอังคารอีกนะคะ Relaxation บางคนทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยนะคะเอ่อทำงานดึกดึกดื่นดื่นอะไรอย่างเงี้ยบางคนทำธุรกิจกลางคืนก็ได้ด้วยนะคะทำธุรกิจกลางคืนหรือว่าเป็นพวกทำงานดึกนะอยู่ดึกดึกดื่นดื่นอะไรแบบเนี้ยไม่หลับไม่นอนนะคะพระพิฆเนศบอกว่าให้ใช้เวลาไปพักผ่อนบ้างหรือบางคนเนี่ยก็กำลังวางแผนไปพักร้อนด้วยก็ได้นะคะอืมวางแผนไปพักร้อน ไปพักผ่อนนะคะพระพิฆเนศบอกพักบ้างนะอย่าหักโหมหรือว่าเนี่ยไพ่เนี้ยอย่างที่บอกว่ามันโลภไง เกี่ยวกันในเรื่องของการหาเงินเนี่ยบางทีอย่างเงี้ยการเงินมันดีอ่ะคุณก็ทำทำทำหาเงินหาเงินหาเงินมันก็กลายเป็นความโลภไปนะคะอืมแล้วสุขภาพก็จะแย่ด้วยนะไม่ได้พักผ่อนนะพระพิฆเนศบอกไปพักผ่อนบ้างนะคะ มาดูซิว่าไพ่จะขยายอะไรอีกนะ อืม ให้เดินทางไปเลยให้ไปเลย ไปต่างประเทศก็ได้นะคะไปที่ไกลๆ ไปที่ไกลๆไปต่างประเทศก็ได้ไปพักผ่อนนะการเดินทางไกล Chariot คือการเดินทางไกลนะคะอืมหรือไปต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ไปสถานที่ที่มันเป็นธรรมชาติแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ การเงินขึ้นมาอีกแล้วการเงินดีจริงๆนะคะสำหรับคนวันอังคารเนาะ มาทั้งแปดเหรียญเจ็ด แปด เจ็ดเหรียญแปดเหรียญสิบเหรียญนะคะค่อนข้างที่จะมีความโชคดีมากเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอืม อืม ทิ้งปัญหาอุปสรรคไปนะคะ อืม ทิ้งปัญหาอุปสรรคปล่อยมันซะบ้างนะคะปล่อยมันซะบ้างแล้วก็ไปพักผ่อน การเงินเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรคุณนะใจจดใจจ่อ มากๆนะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินบางคนเฝ้ารอเอ๊ะมันจะ เอ่อบางคนเอาเงินไปลงทุนนะคะเอ๊ะมันจะ ได้กำไรเท่าไหร่แล้วนะออกดอกออกผลเท่าไหร่อะไรเงี้ยมีแต่การจดจ่อเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะพระพิฆเนศบอกพักซะบ้างนะไปพักเลยอืม ปัญหาอุปสรรค อะไรอย่างเงี้ยนะคะพักก่อนนะคะอืม ตึกพังนะคะ อืมถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งและในเรื่องของอารมณ์มันก็จะไม่ดีด้วยนะคะ อารมณ์มันก็จะไม่ดีด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีความดันทุลังที่จะทำแบบเนี้ยนะอารมณ์เรามันจะแย่ขึ้นเรื่อยๆพออารมณ์มันแย่ปุ๊บพลังงานลบมันก็เข้ามาสินะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาได้เท่าที่แม่หมอมองนะปัญหาที่มันเกิดมันจะเป็นในเรื่องของคนซะมากกว่าการทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งขัดผลประโยชน์หรือว่าทัศนคติบางสิ่งบางอย่างมันไม่ตรงกันเนี่ยมัน ระวังนะถ้ามันเป็น Tower ปุ๊บเนี่ยมันก็เกิด ตูมเดียวอะนะคะมันเกิดอะไรที่เป็นปุบปับฉับพลันน่ะนะคะเออแบบเกิดวูบเดียวเท่านั้นเองนะ แตกกันเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อืมมันจะเกิดความเสียหายได้นะคะเสียหายในชีวิตเราในธุรกิจของเราได้นะคะ เรื่องอารมณ์นี่สำคัญนะอืมมาดูต่อนะคะใบสุดท้ายแล้ว เจ็ดดาบ ในเรื่องของการ ทำลับหลัง นะระวังการทะเลาะกันเนี้ยอาจจะเป็นในเรื่องของการขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์หรือการทำลับหลัง นะคะคุณอาจจะเจอในสิ่งพวกนี้ก็ได้ด้วยนะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นตัวคุณเองอะ เป็นคนที่ทำนะคะทำลับหลังคนอื่นพระพิฆเนศก็เตือนแล้วถ้ามีการทำแบบนี้เมื่อไหร่จบเมื่อนั้นทะเลาะเมื่อนั้นแตกเมื่อนั้น นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว The Devil มันขึ้นมาด้วยแหละเพราะฉะนั้นทำอะไรก็เน้นในเรื่องของความถูกต้องนะคะความโปร่งใส เนาะ โอเคก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้สำหรับคนวันอังคารนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ